พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทและเททองหล่อพระพุทธคันธรราชปิยนาถวชิรพัฒน์พระพุทธรูปต้นแบบพระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทกับปลูกต้นชัยพฤกษ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะณวิหารพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชโดยวัดทรงเสวยร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทจัดสร้างอาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทเพื่อเป็นสถานที่จัดประชุมและจัดกิจกรรมของคณะสงฆ์และเป็นสถานที่ใช้ประโยชน์ร่วมกับทุกภาคส่วนสร้างขึ้นบนพื้นที่ของพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทซึ่งเดิมเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ในบริเวณวัดทรงเสวย จังหวัดชัยนาทโดยพระราชวชิรกิจจาธรเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทและเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหารในฐานะประธานการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทรับสนองมติมหาเถรสมาคมดำเนินการจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสถานที่ประชุมอบรมสัมมนาและปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์ประชาชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขนาดใหญ่ซึ่งจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดชัยนาทโดยพระรังสีวชิรคุณเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมงเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยเป็นประธานคณะกรรมการดำเนินงานสร้างพุทธมณฑลจังหวัดชัยนาท